คนที่เป็นโรคเบาหวานฟังทางนี้ Apple กำลังพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ให้กับ Apple Watch ครับ สามารถวัดระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือด ข่าวนี้นะครับเปิดเผยโดยคุณ Mark Gurman ครับนะฮะเจ้ากรมข่าวลือประจำสำนักข่าว Bloomberg ใครไม่แม่นกูแม่นนะฮะ บอกว่า Apple เนี่ยกำลังพัฒนานะครับฟีเจอร์ใหม่ที่จะช่วยให้สามารถวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดได้โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือดให้กับ Apple Watch รุ่นใหม่ วิธีใหม่นี้นะครับเรียกว่า อี ห้า นะฮะต้องออกเสียงโน้ตให้ถูกด้วยนะห้ามหักลงต่ำเด็ดขาดนะครับ อี ห้า หลักการของ อี ห้า เทคโนโลยีนี้คือใช้หลักการการดูดกลืนแสงนะครับที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Optical Absorption Spectroscopy นะครับ พูดได้ครั้งเดียวนะฮะถ้าอีกครั้งนึงอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> หลักการนี้คือจะฉายแสงเลเซอร์ชนิดพิเศษครับลงไปที่ใต้ผิวหนังเราเพื่อตรวจจับระดับน้ำตาลในเลือด ฟังทีแรกแล้วก็เออเฮ้ย แล้วแสงเลเซอร์เนี่ยมันจะสะท้อน น้ำตาลในเลือดได้ยังไงนะฮะเขาบอกว่าหลักการนี้นะแสงเลเซอร์จะสะท้อนความหนาแน่นของระดับน้ำตาล กลับขึ้นมาได้ทำให้ระบบเนี่ยสามารถใช้อัลกอริทึมเข้ามาช่วยคำนวณแล้วก็วัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะนะฮะโอ้โหถ้าทำได้นี่หลายคนที่เป็นมีค่าน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่ามีเป็นโรคเบาหวานอยู่นะครับ วันหนึ่งเนี่ยจะต้องเจาะเลือดนะครับบางทีนิ้วพรุนหมดแล้วนะฮะเจาะเลือดเพื่อวัดระดับน้ำตาลในเลือดเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยโอ้โห เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนเหล่านี้มากๆนะครับอย่างไรก็ตามคุณ Mark Gurman บอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ต้นแบบยังมีขนาดใหญ่มากๆอยู่นะครับขนาดของอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เท่ากับโทรศัพท์มือถือ iPhone หนึ่งเครื่องเลย เป็นเรื่องที่ทาง Apple เนี่ยจะต้องไปพัฒนานะครับเพื่อให้มันสามารถทำงานโดยที่ยัดเข้าไปใน Apple Watch ได้นะครับซึ่งถ้าทำได้เมื่อไหร่นะครับ Apple Watch ก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่ ดีต่อคนรักสุขภาพนะครับโหจะเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่คนรักสุขภาพทุกคนจะต้องชื่นชอบมากๆอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ทำได้แทบทุกอย่างแล้วนะครับ อี ซี จี ก็ทำได้ วัดความดันก็ทำได้นะแต่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็ถ้าวัดน้ำตาลในเลือดได้อีกนี่โอ้โหผมเชื่อได้เลยนะฮะคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆเนี่ยนะฮะต้องใส่ Apple Watch แน่นอนนะฮะเสียอย่างเดียวนะฮะเมื่อไหร่จะพัฒนาให้แบตเตอรี่มันได้เกินสองวันสักที <laughs> เบื่อตรงมานั่งชาร์จนี่แหละชอบนะสวยใส่ดีฟีเจอร์ดีทุกอย่างทำดีหมดเลยแต่เบื่อตรงมานั่งชาร์จแบตนี่แหละ
ล้ำหน้าโชว์